ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะวันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีของพี่ธรรมนูญนะคะมาพร้อมกับอาจารย์บอยนะคะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ สวัสดีครับท่านสมาชิก และ เอฟ ซี
ค่ะ
นะและท่านผู้ฟังผู้ชม นะครับผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ นะครับ ศูนย์อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ค่ะ
นะครับ
ตลาดนัดเครื่องบินนะคะมามาง่ายๆตั้งพิกัดมาเลยนะคะ
อาตลาด ครับ ครับศูนย์อยู่ที่ตลาดนัดก็เนี่ยนครปฐมตลาดนัดเครื่องบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมจะมานำเสนอพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์มีหน้ามีตาสวยงาม
ที่มี ที่ที่ติดการที่ติดหน้าตาชัดเจน
หน้าตาชัดเจนสวยงามจิตรการตามากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละองค์นะคะ
อ่า อ่า ครับเราจะให้ดูทีละองค์เพราะเป็นพระที่อธิษฐานจิตด้วยสมเด็จ
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
ความ ประวัติความเป็นมานั้นแม่นยำและชัดเจนมากครับ ต่อไปผมก็จะให้ดูองค์ที่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
องค์ที่หนึ่งนี้เป็นพระ นะสมเด็จวัดระฆังอธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ
พิมพ์มีหน้ามีตาชัดเจน
นะ มีหน้ามีตาชัดเจนมากนะครับสวยมากครับหน้าตาชัดเจนมากครับดูนะ เห็นแล้วซึ้งตามากครับนะสวยอ่ะดูด้านหน้านะดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังครับ นะคนที่ไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีบารมีนี่หมดสิทธิ์ที่จะครอบครองเลยครับเป็นเพราะเป็นพระที่สวยงามมากครับองค์นี้ผมกำหนดที่อ่าชอช้างศูนย์หนึ่งนะครับ
ค่ะดูดูข้างหน้าชัดๆอีกทีหนึ่งค่ะพี่
อ่าดูด้านข้างหน้าฮะ
อ่า
ทำไมพี่ธรรมนูญถึงกำหนดเป็นเป็นเป็นรหัสเพราะว่าพี่ธรรมนูญเอามาแบ่ง
แบ่ง
เฉพาะเฉพาะที่ที่มีรหัสนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอามาแบ่งให้เฉพาะที่มีรหัส
อ่า ชอช้างศูนย์หนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อไปก็เป็นชอช้างศูนย์สองดูด้านหน้านะครับ
โอ้ดูชัดเจนสวยมาก
ครับมีความชัดเจนสวยงามนะครับ
ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ
ค่ะ
ครับสวยงามมากครับนะถ้าคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาหรือไม่มีบารมีนี่หมดสิทธิ์ครอบครองนะครับเพราะพุทธคุณนี้ก็เต็มเปี่ยมเนื้อหาสาระก็เต็มเปี่ยมนะ สวยมากจริงๆครับสวยถ้าองค์เห็นองค์จริงแล้วจะบอกว่าสวยกว่านี้อีกครับ
มาสัมผัสกันได้ครับที่ศูนย์นะครับ
อ่า อ่า นะองค์นี้ผมกำหนดไปที่
ชอช้างศูนย์สอง
ชอช้างศูนย์สองนะครับ ต่อไปก็กำหนดที่ชอช้างศูนย์สามเป็นพระที่สวยงามมากนะครับอ่าองค์นี้ก็อ่า
ศูนย์สาม
นี่ด้านหน้านะครับ
แต่ละองค์จะมีความสวยงามที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ
อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูที่ร้านนะครับดูที่ศูนย์ได้นะครับ
ครับ ฮะคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาหรือไม่มีบารมีนี่หมดสิทธิ์เลยครับเพราะว่าผมเห็นแล้วผมยัง คิดว่ามันสวยมากครับสวยจริงๆครับ สวย
พิมพ์ติด
ล้ำค่า
พิมพ์ติดชัดเจนนะครับ
นะ พุทธคุณนี่ก็เต็มเปี่ยมนะครับ อ่า เนื้อหาสาระก็เต็มเปี่ยมอ่าผมกำหนดไปที่อ่า
ชอช้างศูนย์สาม
ชอช้างศูนย์สามนะครับ ต่อไปก็กำหนดไปที่ชอช้างศูนย์สี่ นะดูด้านหน้านะ ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะ สวยจริงๆทำไมถึงไม่สวยอย่างนี้ครับโอ้โห นะ นะ คนมีบุญเท่านั้นนะคนที่มีวาสนาเท่านั้นนะครับคนที่มีบารมีก็นั่นนะที่จะได้ครอบครองไปครับเพราะมันพระที่สวยล้ำค่า นะ อธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนะครับอ่า นะ ตามที่มาที่ไปก็ ชัดเจนแม่นยำมากครับตรงนี้ผมกำหนดไปที่อ่าชอช้างศูนย์สี่นะครับชอช้างศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ครับ
องค์นี้ชอช้างศูนย์ห้านะครับ องค์อ่าองค์นี้ชอด้านหน้าครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับ โอ้สวยสวยมากครับไม่แพ้กันเลยครับองค์นี้ผมกำหนดไปที่อ่าชอช้างศูนย์
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
พี่ธรรมนูญแบ่งให้ไม่กี่องค์นะครับที่มีรหัสเท่านั้นนะครับที่พี่ธรรมนูญให้
อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอีกองค์นะฮะ ด้านข้างครับ ด้านหลังครับพุทธคุณเต็มเปี่ยมเนื้อหาสาระเต็มเปี่ยม นะ ประวัติที่มาที่ไปก็อย่างแม่นยำนะปลุกเสกด้วย ท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ ท่านอธิษฐานจิตไว้นะครับ เนี่ยฮะองค์นี้ผมกำหนดไปที่ชอช้างศูนย์หก
นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตามหลักวิทยาศาสตร์ให้ดูนะครับ
อ่าต่อไปก็ ต่อไปก็จะให้อาจารย์บอย สรุปอีกทีหนึ่งครับอ่าเชิญครับ
นะครับ นะครับเราจะสรุปตามหลักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติให้ดูนะครับว่าพระที่พี่ธรรมนูญมาแบ่งให้เนี่ยพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะมีอายุเป็นลักษณะมีอายุมีขึ้นลักษณะแบบไหนนะครับ ที่เราเห็นในภาพเนี่ยคือลักษณะของการงอกของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับมันจะงอกเป็นปื้นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นลักษณะของการงอกของ ผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่งอกกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ การเหี่ยวย่นต่างๆการผุดต่างๆของผลึกนั้น
มาก
การแตกลานนั้นจะเกิดขึ้นตามหลักธรรมชาติเห็นไหมครับ
เดี๋ยวก่อนที่นี่นะ โหนโห
มวลสารน่ะต่างๆมีครบนะครับ นะครับมีครบ ชัดเจนนะครับชัดเจนให้เราเห็น เราสรุปได้ว่าพระชุดนี้ทันยุคที่สร้างนะครับทันยุคที่สร้าง
อะไร
ยุคที่สร้างนะครับเดี๋ยวเราให้ดูภาพที่ ที่ให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเราได้เห็นลักษณะของปื้นผลึกแคลผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตที่ผุดขึ้นมาจากด้านในสู่ด้านนอก ถมร่องที่ที่แยก นะครับจนเต็มแล้ว ท้ายนี้เราก็ฝากภาพนี้เอาไว้ให้ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านได้ตัดสินใจนะครับว่าพระที่พี่ธรรมนูญน่ะแท้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ